เผยต้นตอเหตุดราม่าทำไมอิลสลิกถึงท้าตูนบอดี้สแลม พบมีปัญหากันที่ผับดังพระรามเจ็ดกลายเป็นดราม่าสะพัดโซเชียลแรปเปอร์หนุ่มอิลสลิกพูดบนเวทีพาดพิงตูนบอดี้สแลมเหน็บไม่เคยไปกราบตีนให้ค่ายเพลง ท้าถ้ายอดเยี่ยมกว่าตนขึ้นมาประชันตรงนี้เดี๋ยวนี้ทำเอาแฟนคลับตูนไม่พอใจส่วนแฟนคลับอิวอ้างไม่ได้ตั้งใจแต่เพราะร้านคู่กรณีเปรียบเทียบแบบนั้น ขณะที่ผับดังพระรามเจ็ดระบุ จัดติดตั้งระบบซาวร้านไม่ได้มาตรฐานเลยแสดงไม่ได้จากกรณีที่อิลสลิกหรือนายที่คำพรเวชชัยสงฆ์ แรปเปอร์หนุ่มชื่อดังได้กล่าวบนเวทีมินิคอนเสิร์ตสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านรัชดาภิเษกซอยสี่กรุงเทพมหานคร เมื่อคืนวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาโดยกล่าวตอนหนึ่งว่า เมื่อวันก่อนมีร้านแห่งหนึ่งให้ตนไปเล่น ทันทีที่ทีมงานของตนก้าวขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะ sound check คนที่มีอำนาจในร้านใช้สรรพนามเรียกพวกตนว่าไอและอี ที่มากกว่านั้นคือเขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับการแสดงสดเลยแม้แต่ชิ้นเดียวตามสัญญา พอตนถามกลับได้คำเหยียดหยามกลับมาว่ารู้ไหมว่าศิลปินซูเปอร์สตาร์ร็อกสตาร์ที่วิ่งเพื่อการกุศลเขาก็เล่นได้แล้วพวกคุณเป็นนักร้องไม่มีปัญญาที่จะเล่นเหรอ ตนเลยถามว่าควายที่ไหนที่เปรียบเทียบนักดนตรีที่ยืนอยู่ตรงนี้กับนักวิ่ง กูแต่งเพลงเองเป็นร้อยเพลง เอ็ม วี ก็ทำด้วยเงินของกูเอง ไม่เคยไปกราบตีนให้ค่ายเพลงเป็นชีวิตกู อย่าเอาคนอย่างกูไปเปรียบเทียบกับคนแบบนั้นแล้วท่าน ถ้าท่านมั่นใจว่าซุปเปอร์สตาร์ยอดนักวิ่งของท่านยอดเยี่ยมกว่าผมเรียกขึ้นมาประชันกับผมตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย แล้วใครที่ยอมเล่นในสถานการณ์แบบนั้นถือว่าคุณทรยศต่ออาชีพของคุณเอง และคุณทรยศกับแฟนเพลงของคุณ เพราะคุณไม่เคยคิดถึงใครนอกจากเงินและตัวของมึงเอง กูมาตรงนี้เพื่อร้องเพลงไปพร้อมๆกับพวกมึงและมองเข้าไปในตาของพวกมึงมาเพื่อพวกมึงกูไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ร็อกอะไรกูไม่ใช่ยอดนักวิ่งกูคืออิลสลิกของพวกมึงทุกคน และที่กูพูด ถ้าแน่ขึ้นมาตรงนี้ตัวตัวกับกูกูแชมป์ Battle Audio จนทำให้เรื่องนี้กลายเป็นไวรัลสะพัดในโซเชียลทำเอาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นสองฝ่ายฝ่ายที่สนับสนุนตูนบอดี้สแลมหรือนายอาทิวราคงมาลัย มองว่าทำไมอิลสลิกถึงพาดพิงเช่นนั้น เพราะพี่ตูนอยู่ของเขาดีๆ ขณะที่แฟนคลับของทางอิวก็อ้างว่าที่อิวพูดแบบนั้นไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงพี่ตูนบอดี้สแลม แต่เป็นเพราะทางร้านคู่กรณีไปเปรียบเทียบแบบนั้น ขณะที่มีรายงานข่าวเพิ่มเติมระบุว่าสำหรับสาเหตุที่อิลสลิกกล่าวเช่นนั้น เพราะก่อนหน้านี้ อิลมีโปรแกรมที่จะขึ้นแสดงที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ย่านพระรามเจ็ด หลังมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ จังหวัดนนทบุรี เมื่อคืนวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าทางทีมงานยกเลิกการแสดง โดย เฟซบุ๊ก ของอิลสลิกชี้แจงว่า เนื่องจากปัญหาหลายประการ เช่น อุปกรณ์ในการแสดงของร้านไม่เพียงพอ การจัดติดตั้งการวางระบบซาวด์มีปัญหา ทำให้ขณะทำการแสดง อาจจะทำให้ผู้ชมไม่ได้ยินเสียงร้อง เสียงดนตรี หรือเกิดปัจจัยรบกวนการแสดงระหว่างทำการแสดง ซึ่งผิดจากข้อกำหนดที่ตกลงกันไว้เบื้องต้น ก่อนตกลงรับงานแสดง ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ของร้านรับหน้าที่ประสานงานจัดการระบบการแสดงต่างๆ ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ได้เตรียมการระบบต่างๆให้พร้อมและเพียงพอ และสร้างปัญหาระหว่างประสานงาน อีกทั้งเจ้าหน้าที่ของร้านบางคนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่อศิลปินและทีมงานทุกคน ที่สำคัญมีการใช้คำพูดไม่ให้เกียรติ ปัดความรับผิดชอบ ดูหมิ่นเหยียดหยามศิลปินและทีมงาน เปรียบเทียบกับศิลปินอื่นๆ ที่สามารถยินยอมแสดงในมาตรฐานที่ต่ำได้ และถูกอ้างถึงในด้านการทำงานที่ไม่ดี เพื่อกดดันให้ยินยอมแสดงในมาตรฐานเดียวกันนี้ ซึ่งทางทีมมองว่าไม่ถูกต้อง ขณะที่วันเดียวกันนั้นสถานบันเทิงดังกล่าว ประกาศทางเพจของร้านว่าได้ขอโทษลูกค้าทุกคนที่คอนเสิร์ตต้องถูกยกเลิก น้อมรับผิดทุกประการ ที่ดูแลอบรมทีมงานบางคนได้ไม่ดี และทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น สำหรับโต๊ะที่เปิดไปแล้วคืนเงินทุกโต๊ะ บัตรทุกใบที่ซื้อไปแล้ว คืนเงินให้ทุกใบ อย่างไรก็ตามเมื่อมีชาวเน็ตนำคลิปมาแปะเพื่อถามทางร้านว่าจริงหรือไม่ ทางร้านตอบว่าถ้าบอกไม่จริงและเชื่อไหมครับ และเมื่อทางร้านตั้งคำถามว่า อยากให้ศิลปินคนไหนกลับมาแสดงที่ร้านเร็วๆนี้ มีคนตอบว่าอิลสลิก ก็ตอบว่าการจัดติดตั้งระบบซาวร้านไม่ได้มาตรฐานครับ